สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร มื้อนี้ผมสิมารับไก่ไข่ครับ กับเป็ดไข่ที่ผมจองไว้กับศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกครับ พอดีวันศุกร์เพิ่นโทรมา บอกว่าไก่ที่จองไว้ได้รับแล้วเด้อ ผมก็เลยมารับมื้อนี้ครับ นัดมารับมื้อนี้ ก็รับไก่ไข่200ตัว เป็ดไข่ตัวเมีย100ตัว ตัวผู้100ตัวครับ ศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกเพิ่นมีจำหน่ายให้เกษตรกรประชาชนหลายอย่างอยู่ครับ มีไก่ไข่โลไทย เป็ดไข่กากีแคมเบล นครปฐม กากีบางปะกง แล้วก็ไก่งวง ห่าน นกกระทาครับ ไก่ไข่ที่ผมรับมาก็เป็นไก่ไข่คละเพศ ราคาตัวละ 12 บาทครับ ที่ศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกเพิ่นจำหน่ายก็มีไก่ไข่ราคา 12 บาทแบบคละเพศ ไก่บ้านราคา 15 บาทแบบคละเพศ ห่านราคา 35 บาท ไก่งวงแบบคละเพศคือกันราคา 35 บาท เป็ดพันธุ์กบินทร์บุรีราคา 35 บาท แล้วก็นกกระทาราคา 3 บาทครับ พอดีผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าไก่ไข่สายพันธุ์ใดที่เหมาะสมในการเลี้ยงแบบปล่อย พอดีผมเคยเลี้ยงไก่ไข่ไฮบริดแล้วมันบ่เหมาะกับการเลี้ยงแบบปล่อย คือต้องเลี้ยงแบบฟาร์ม เราสิไปเฮ็ดฟาร์มเราก็บ่สามารถสู้กับฟาร์มใหญ่ๆเขาได้ ก็เลยหาข้อมูลมาเจอว่าไก่ไข่โลไทย ทางกรมปศุสัตว์เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงแบบปล่อย ผมก็เลยลองหาข้อมูลในเพจก็ไปเจอเพจศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกเพิ่นจำหน่ายอยู่ เพิ่นเปิดให้รับจอง ผมก็เลยจองไว้ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลา มื้อนี้ครบกำหนดก็เลยไปรับครับ ที่ผมรับมา200ตัวก็เป็นไก่คละเพศครับ ในราคาตัวละ 12 บาท 200 ตัวก็รวมเงินเป็นราคา รวมราคาก็ 2,400 ครับ แล้วก็เป็ดไข่กากีแกมเบล นครปฐม กากีบางปะกง คือผมเพิ่นผสมกันมาให้ครับก็ราคา 12 บาทคือกัน เป็นเป็ดไข่ตัวแม่ราคา 12 บาท แล้วก็มีเป็ดไข่ตัวผู้ครับ ที่เพิ่นจำหน่าย ใจจริงแล้วผมก็บ่อยากได้เท่าใดหรอกครับ เป็ดไข่ตัวผู้ แต่ว่าทางศูนย์เพิ่นก็ว่าให้ช่วยเหลือทางศูนย์แหน่ เอาเป็ดไข่ตัวผู้ไปเลี้ยงนำแหน่ เพิ่นจำหน่ายในราคาตัวละ 2 บาทครับ สำหรับเป็ดไข่ตัวผู้ ผมก็นำมา 100 ตัว ราคา 2 บาท ก็ 100 ตัวก็ 200 บาท รวมทั้งหมดที่ผมไปรับมามื้อนี้ก็ทั้งเป็ดไข่ไก่ไข่ ก็ราคาทั้งหมด 3,800 ก็ลองเลี้ยงลองเบิ่งครับ ไก่ไข่พันธุ์โลไทยว่าสิเป็นจั่งใด ก็อยากรู้ก็เลยลองซื้อมาเลี้ยงลองเบิ่ง เพื่อถ้าเกิดว่ามันดี อนาคตก็สิเอาไปขยายพันธุ์เลี้ยง ไปเลี้ยงอยู่ทางบ้าน แล้วก็ให้ญาติพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแหน่ แบ่งปันญาติพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแหน่ครับ เพราะว่าไก่ไข่โลไทยนี่มันสามารถที่เราเอามาผสมพันธุ์กันได้ครับ ขยายพันธุ์ได้ ว่าง่ายๆ ก็คือที่สั่งมา 12 บาทก็เป็นไก่คละเพศตัวผู้ตัวเมียมานำกัน ถ้าเกิดว่ามันไข่ดีหรือผลตอบรับในการเลี้ยงดีก็สิขยายพันธุ์ต่อครับ ขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องทางบ้านครับ ให้เพิ่นไปเลี้ยง แล้วก็เป็ดไข่นี่ก็ ตัวผู้นี่ก็สิคัดเอาตัวงามๆไว้ผสมกับตัวแม่อยู่ครับ เพื่ออนาคตก็อาจสิขยายพันธุ์เอง บ่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น เป็นโครงการในอนาคตครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่ติดตาม คนที่รับชมอยู่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ